มาแล้วลงชื่อใครชำนาญ ท่านพันตำรวจโทเมืองแมนไม่ใช่ไหมแมนนี่ติดติดพันตำรวจเนี่ย หาแมน ยศพันหรือยังยังเหรอ เสื้อคอนโทรล กรรมการกรรมการช่วยพิจารณานิดนึงเนาะนะครับโซนมันจะคล้ายกันจำได้ไหม อ๋อชื่อ
เออเนี่ยเนี่ยใส่เบอร์ด้วย เบอร์ไม่ใส่เลยอ่ะ เบอร์เนี่ย
เปลี่ยนชื่อนะครับ
แล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ไม่ใช่เปลี่ยนชื่อเขียนเบอร์
เปลี่ยนเสื้อเป็นเสื้อ เดี๋ยวชื่อชื่อใครนำเอ่ยใครอยู่ข้างหน้าวะ
เบอร์ เออใส่เบอร์ใส่เบอร์
นั่งเฉยๆเนี่ยไม่รู้เฮียอะไรเลยนะ
อ๋อ กองเชียร์กองเชียร์ของแต่ละทีม วันนี้เราใจดีนะครับกองเชียร์แต่ละทีม กองเชียร์ของแต่ละทีมถ้ายังไม่ได้รับประทานอาหารนะครับมารับตักข้าวได้เลยนะครับรับข้าวที่กองอำนวยการได้เลย นะครับ น้องเสนอขอเสื้อคืนด้วย สิบตัว เอาใครต้องเปลี่ยนเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ขอพี่กายเปลี่ยนเปลี่ยนเถอะผมว่ามันล้มลุกคลุกคลานตั้งแต่รอบแรกแล้ว
เปลี่ยนทำไมแล้วเสื้อจะเปลี่ยนเปลี่ยนเสื้อ
เออใส่เสื้อสีขาวแล้วกัน
เฮ้ยสีนี้แหละเบอร์ไม่มีโถ
ขอเบอร์ไม่มีกรรมการก็บอกว่าจำไม่ได้
ไม่ไม่ อะไรสีมันก็คนละสีอยู่แล้วว่า
กรรมการก็บอกเปลี่ยนเถอะเปลี่ยนเถอะ
อะไรเอาอีกแล้วปีชา
นี่
ต่อยกัน
เท่าที่ผมเห็นนี่รอบแรกนี่มาไม่ได้นะครับจะมีรายชื่อเจ้า ชาปีชาเนี่ย แมวนะเนี่ย แบกกระสอบข้าว ผมเองเนี่ยผมเองนี่อ๋อเกาหลีเกาหลีมาจากเกาหลี
ไม่ต้องเปลี่ยนคนละสีอยู่แล้วไม่ต้องเปลี่ยนหรอ
เมื่อก่อนเล่นเล่นในคลองวิไกรประจำ นะครับ เสื้อนี้ต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนไหม
ไม่ต้องหรอกไม่ต้อง
อ่า เท่าที่ผมจำได้
ไม่ต้อง
ของทั่วไทยสปอร์ตนี่จะมีหมายเลขเก้าด้วยหรือเปล่าอดีตศูนย์หน้าของจังหวัดกำแพงเพชร ตัวหนึ่ง นะครับก็มากับเพื่อนๆไม่ต้องเปลี่ยน
เออ
จำได้
โอ้คนละสีอยู่แล้ว
คนละสีคนละสี
เออ
อ่าคนละสี
เปลี่ยนให้ เวลายิงลูกโทษลูกโทษ
เอาขอเรียนเชิญ คุณพี่คนมิน และนามผู้เล่น
อ่าแล้วแล้วของพี่ไก่เอเขียนเมื่อกี้ไปไว้ตรงไหนเนี่ยเมื่อกี้
เอาของพี่ไก่เขียนเมื่อกี้ไว้ เอาไปไหนแล้วล่ะ
นะโพธิเอาชื่อไว้ตรงไหนเมื่อกี้เนี่ย
เอาผู้ที่ปากส่วนส่งรายชื่อด้วยของของพี่ไก่ขอกำลังเขียนอยู่
อ่า
เช็คเหลืองนะครับเช็คเหลืองหน่อย
อ่า
ของอีกทีมนึงใบเหลืองนะครับ
ของลังหมูป่ะ
ของเนี่ยของของพี่ใจนะครับ
อ๋อ ของพี่ไก่ ไอ้เหลืองสองอ่ะมันมันจับฉลากใหม่แล้วไง
อ๋อล้าง
อ่าล้าง
อืม
เพราะมันจับฉลากไปไปใหม่แล้วไง
เออขีดเจ็ด
แต่แดงก็แต่แดงไม่ได้นะของชาตินี่แดงไม่ได้
เออแล้วทั่วไทยขีดเจ็ดคนแรกขนาดเจ็ดคนแรก
แล้วกินข้าวแล้วตีอ่ะ
ครับตอนนี้รายชื่อก็ส่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ยังเลยครับ
ทีมคลองพิไกรยูไนเต็ดเออยู่ในชุดเสื้อสีเขียว
อ้าวแล้วไปเตะแต่งานเป็นไงมา
อ่อนนะครับ
ไม่ได้ไปครับ
ไม่ไปแก
ส่วนทีม ทั่วไทยสปอร์ตอยู่ในชุดเสื้อ สี
เอาสีตองอ่อน
อ่ะสองอ่อนนี่นี่ไม่ใช่พูดผิดอันนี้สีเขียวนี่สีสองอ่อนเอาง่ายๆอ่าของใจเขียว
เหรอ ของพี่ไก่เขียว
และชื่อเรื่องของไกรยูไนเต็ดก็มีผู้รักษาประตูหมายเลขสิบแปดสันติร่มโพหมายเลขเจ็ดกฤษณพงษ์มาน้อย หมายเลขหกกฤษณะวันวงศาอ้าวหมายเลขศูนย์ปรีชามั่นการดีหมายเลขเก้าสุทธิพงษ์โพพยัคฆ์หมายเลขห้าธีรพงษ์พุทธเครือหมายเลขแปดวัชรพงษ์บัลลังก์หน้า หมายเลขแปดอีกคน อ่าอีกคนก็คือพิพัฒน์หมู่มาก แล้วก็สิบสี่ภูดล รักพรานบุญนะครับผู้จัดการทีมสมพงษ์จันทจรทั่วไทยสปอร์ตสันติพลพลหมายเลขสิบเก้าหมายเลขสามประเสริฐทองหมายเลขเจ็ดปีวัดเกษหมายเลขสิบหัสวัฒน์โพเทพ หมายเลขสิบเอ็ดอนุสรณ์อ้นชูห้าชัยนรงค์เป็นสว่างสามสิบเอ็ดสิริชัยท่ำแก้ว ผู้เล่นที่ยังไม่ได้ใส่เบอร์มาก็ไม่ได้ใส่ขีดผู้เล่นสำรองมีเฉลิมพงษ์พินึกแล้วก็หมายเลขแปดพงศ์ทองทัพเทียมพงศ์ แล้วก็หมายเลขหกกฤษณพงษ์ปานแก้วผู้จัดการทีมพัชชาโพคงครับ ของทั่วไทยสปอร์ต มาแน่นอนครับมี ศูนย์หน้าของอดีตกำแพงเพชรเอฟซีแล้วก็สุโขทัยเอฟซีด้วยทางฝั่ง ทั่วไทยสปอร์ต โอ้โหสองประสานเลยเนี่ยส่วนทางฝั่งกำแพงเพชรเอฟซีไม่ใช่ครับ ทีมของพิกายยูไนเต็ดก็มีผู้เล่นจากกำแพงเพชรเอฟซีเคยเล่นกำแพงเพชรเอฟซีมาเหมือนกัน ปรีชามั่นการดีครับ แล้วก็ตัวราชภัฏกำแพงเพชร เกมเริ่มครับชัยนรงค์เพ็งสว่างจากมอนเรศวรครับ ต่อไปเตะครับลูกนี้ ที่สิริชัยทับแก้วครับนี่อดีตสุโขทัยเอฟซีตอนนี้เล่นให้ อะไรนะแถวตะวันออกระยอง กองเรือยุทธการครับเล่นฟุตบอลลีกภูมิภาคดิวิชั่นสองภาคตะวันออกครับกฤษณพงษ์มาน้อย เนี่ยเคยเล่นกีฬาแห่งชาติให้กำแพงเพชรเหมือนกันกฤษณพงษ์มาน้อย ทำทีมสิบสองปีเข้าชิงรอบคัดเลือกระดับภาครอบรองโอ้ยิงไกลนะครับ อ่า
บ่อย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 
อ่า
บ่อยบ่อยบ่อย
แม่ทีมของพิการยูไนเต็ดเอนี่ข่าวว่าฟื้นขึ้นมาใหม่ครับเอาชนะลาวหมูวินเตอร์ได้ตามอยู่ศูนย์ต่อสอง ส่วนลาวหมูวินเตอร์นี่ทีมเต็มไปด้วย อดีตกำแพงเพชรเอฟซีเต็มทีมเลยครับ อ๋อ
กองเชียร์
สุรัตน์สะหงครับ
พี่บินกองเชียร์ยอดเยี่ยมแบงค์
อ่า <laughs> โอ้โหยิงมาเรียบร้อยครับ โอ้โหแล้วใครยิงเบอร์อะไรเนี่ยเฉียบขาดมากสมพงษ์ชอบชวนคุยผมเลยมองไม่เห็นช็อตนี้เลย เบอร์อะไร เบอร์อะไรยิง เบอร์เจ็ดกฤษณพงษ์มาน้อย โอ้โหเฉียบขาดมากบอกแล้วเลยชวนคุยชวนคุยไม่รู้เรื่อง มองไม่เห็นลูกที่สวยเลย หนึ่งศูนย์ครับคอมิกายูไนเต็ดเอนำ
เข้าใกล้ใกล้อย่าให้เขาเล่นง่ายใกล้ใกล้
พี่จ๋าถ้าได้กึ๊บแล้วดังกว่านี้
เราได้บอลด้วยครับ ของพิไกรยูไนเต็ด ไปที่ อะไรคล้ายๆปิยบุตรเหมือนกัน หมายเลขอะไรฝั่งโน้นมองไม่เห็นนะครับ หนึ่งศูนย์ครับทักทายไปก่อนนะครับ ทั่วไทยสปอร์ตเจอของพิไกรยูไนเต็ดเมื่อไหร่ก็มันเมื่อนั้นนะครับ ปีชามั่นการดีขึ้นหลังมาให้กับวัชรพงษ์บาลังก์นาคครับ ไปที่ปีชามั่นการดี เจอนักเตะต่างชาติมาสิบหกทีมแล้วครับเนี่ยปีชามั่นการดี เมื่อวานกำแพงเพชรเล่นนัดเหย้า เมื่อวานอาทิตย์นะไม่ใช่ดิวันอาทิตย์ที่แล้วนะ
ต้องรีบเลยค่อยๆเคาะไป ลอยง่ายต้น
โอ้ยแม่ไม่ทันครับตรงนี้ เหลือเกมแรกครับผู้รักษาประตูสันติพลาพล ทั่วไทยสปอร์ตเปิดมาให้กับสิริชัย ไม่ถึงครับ เป็นมือผู้รักษาประตูของพิไกรเจ็ด สันติร่มโพ
เกมอะ
เจอประเสริฐครับไปได้ไหมโอ้โหตรงนี้หมายเลขหก โอ้โหไม่ได้ครับตรงนี้ สุรักษ์สะหงนี่เล่นกำแพงเพชรเอฟซีมาหลายปีเหมือนกัน สิริชัยเท่าเก้า โอ้ยแม่ เขี่ยไม่ถึงครับสัจวัฒน์โพเทพ
ต้นมึงไปหน่อยดิ
เริ่มเกมใหม่ครับ วัชรพงษ์บาลังก์นาคเปิดมาถึงมือผู้สามตัวครับสันติพลาพล ให้กับชัยนรงค์พิมพ์สว่างครับมาที่อนุสรณ์ชูครับครูพละจากพลากระต่ายพิทยาคม สัตวัฒน์โพเทพครับนี่ศิษย์เก่าปทุมคงคา
เขาช่วยเขา
มาเข้ากลางให้สุรัตน์สาหงพลิกออกขวาให้ประเสริฐเงินทองแต่งบอลหนึ่งจังหวะยิงมาติดบล็อกครับ ไม่ผ่านหมายเลขแปดหมายเลขสี่ครับมงคลสิมเมืองครับ ไม่รู้ว่าเป็นลูกชายสจกมลสิมเมืองหรือเปล่า อ่าฮะ กมลสิมเมือง เอาโดนหนักหมายเลขห้าเนี่ย โอ้โห มีโอกาสเหมือนกัน หนึ่งศูนย์ครับทีมคลองพิไกรยูไนเต็ดเอขึ้นนำ จากหมายเลขเจ็ด
คุยง่ายๆเอกเอกเอกอย่าดูกันอย่าดูกัน
กฤษณพงศ์เข้าเลยอ้าวมาได้ครับสุทธิพงศ์สุทธิพงศ์โพยัคฆ์โดนจิ้มนะครับอานุสรณ์จิ้มมาให้ประเสริฐ ประเสริฐทั่วไทยสปอร์ตประเสริฐกระชากไปเองครับประเสริฐเงินทอง ประเสริฐปล่อยไกลมาปุ๊บสันติโลโพสามโตรับไม่ได้ครับ
เฮ้ย ให้เสียงไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้
ใช่ใช่มึงออกยาก
เริ่มเกมใหม่ครับ มาที่ โอ้บอลออกไปครับลูกทุ่มของทางฝั่งทั่วไทยสปอร์ตครับชัยนรงค์เป็นสว่าง ทุ่มมาลูกหลุดไปถึงสุทธิพงศ์ตบเข้ามาอ้าวลูกบอลคืนมาอ่าเบคิก
เอาบอลที่ต้น
ใครชนะเข้าไปชิงกับทีมลานโพครับ ลานโพรอตีขิมรออยู่นะครับ สุรักษ์สาหงครับโยกเข้าขวา เอาทำไง แต่งบอลหนีออกมา
ใช่ใช่
ยิงไกลครับ สันติลงโพรับไม่ได้ครับ
เกมล่ะง่ายๆ
สันติลงโพขว้างไม่ผ่านชัยนรงค์เพ็งสว่าง สกัดออกมาด้านข้างลูกทุ่มของของพิไกรยูไนเต็ดครับ สุทธิพงศ์โพพยัคฆ์
ง่ายไป เรียกเพื่อนไปเลย
สุทธิพงศ์ไปที่กฤษณพงศ์โอ้ ได้ฟาวครับ
เล่นยากอ่ะเอกเล่นยากอ่ะ
ผู้ตัดสินให้ทางฝั่งของพิไกรยูไนเต็ด เริ่มเปิดเกมไปใหม่ครับกฤษณพงศ์ เปิดทะลุมาเตะสิริชัยทำแก้วครับโอกาชาติโต้กลับเร็วทันทีนะครับทั่วไทยสปอร์ตสิริชัยจ่ายทะลุมาไม่ถึงสัตวัฒน์โพเทพครับ
เฮีย
อ๋อกฤษณพงศ์ให้ปรีชามงชงตั้งไม้กับสุทธิพงศ์เคาะคืนมา อ่าลูกนี้ โดนแซะหลังนิดนึงครับหมายเลขห้าธีรพงศ์พุทธเครือ เริ่มฟรีคิกเล่นกันใหม่ทั้งฝั่งคลองพิไกรยูไนเต็ดครับ อ่าหนึ่งศูนย์ครับคลองพิไกรยูไนเต็ดเอนำอยู่ ครึ่งเวลาแรก
ไม่ลุก
กฤษณพงษ์มาน้อยเปิดย้อนไปปรีชาสลับโอ้โหลูกนี้ ยิงมุมแคบโอ้โหเรียบร้อยครับ ปรีชามุมแคบไม่เหลือแล้วครับ โอ้โหเฉียบขาดมากครับลูกนี้ ไม่คิดว่าจะยิงได้ครับ
แมวยิงก็
ปรีชามั่นการดีครับ
ที่ผายแล้วแมวยิงเขาละแบงค์
โอ้โห
แมวยิงเขาละ
สองศูนย์แล้วครับของพิการยูไนเต็ดเอ สิริชัยท่าแก้วให้กับสุรักษ์ซาผมสันติลมโพรับไม่ได้ครับผู้สามตัวของพิการยูไนเต็ดเอ มาที่สุทธิพงศ์กระแทกบอลหนีเร็วมาให้กับ อ่าหรือผู้ตัดสินบอกเปิดปุ่มฟาวล์ดูจังหวะที่สองเมื่อทีมที่ถูกทำฟาวล์ไม่ได้เปรียบก็ย้อนกลับมาให้
ข้าวไปให้ลูกเนี่ย เอาข้าวไป
มึงเอาเข้าเขาไปละเอาไหมเข้ามึงจะเข้า
ไอ้เบี้ยวเบี้ยวกินข้าวยัง มากินข้าวข้าวนี่มา
ดีแล้วกูทิ้งไม่ได้หมดยี่สิบกล่อง
คุณพงษ์จบจากคู่นี้เป็นคู่อะไรต่อไปครับ
เอ่อชิงที่สามอายุสิบสองปี
อ่าชิงที่สามสิบสองปีครับจบคู่นี้
เอ่อ วังเฉลียงกับบางลาด
วังเฉลียงกับบางลาดครับใบส่งรายชื่อไม่ทราบว่ามากันทุกคู่หรือยัง เห็น
แหลมครับ
กฤษณพงษ์ลองยิงไกลบ้างครับอ่าหลบ สองศูนย์ครับ ทั่วไทยสปอร์ตไม่เคยโดนนำก่อน
แพ้ทางหนึ่งเลยนะ
ปกติยิงเขายับเยินมาตอนนี้ตามอยู่ศูนย์ต่อสองครับ สิริชัยทับแก้ว ส่งเองกินเองไหลขึ้นหลังมาให้สตวัฒน์โพเทพสตวัฒน์พลิกขึ้นหน้าแล้ว ไปได้แล้วมุมแคบสตวัฒน์โพเทพไหลสั้นๆมาให้สุรักษ์พลิกมาให้กับ ยิงโอ้โหแหมหน้าต่างครับตรงนี้ อ่า
เฮ้ยเฮ้ย
ที่สามบางลาดไม่มานะ
ก็ให้ให้เขาลงไปบอก
เฮ้ยเอาข้างในเล่นไปก่อนเลย
อย่าเอกเอกบอกเพื่อนอย่าชะงักดิ
ตัวนอกปล่อยมันเลยตัวนอกปล่อยมัน
เริ่มเกมใหม่ครับโอ้ฉีดยาไก่ไซก้อยไม่มากพอครับสิริชัยทับแก้ว หมายเลขสิบเอ็ดนี่อดีตสุโขทัย เอฟ ซี ครับ ปัจจุบันเล่นให้สโมสร กองเรือยุทธการครับ มาที่กฤษณพงศ์ครับดึงหนีไม่ทันครับ
ไม่ให้ต้นเลยวะ
อ่า
ก็พูดไปเนี่ย
โอ้โหสินบอกมีการฟาวล์
เบียร์แรกเอาอ่ะเบียร์แปดลัง
ให้ฟรีคิกของคลองพิการยูไนเต็ดเอได้จังหวะนี้ครับ
เอกเอก เอก เอกให้โอนะให้โอนะ
ดูเลยต้น เอาปะล่ะ ยืนเรียงกันแล้ว
น่าจะให้ลง ไม่ให้
กฤษณพงษ์มาน้อยครับ
เสือกมันเสือกไม่ให้ เอาเอง
ยิงเองครับ อนุสรณ์ชูจ่ายมา ยิงสวนเข้าไปทีไม่ตรงกรอบครับตรงนี้หมายเลขสาม สุวัฒน์เพชรรัตน์ครับ สุวัฒน์หรืออะไรสวุฒินะสวุฒิ ชัยณรงค์เพลงสว่างครับ มาสุรัตน์เบิ้ลมาให้ครับ โอ้โหโอ้โหสวยงามมากครับ ลูกนี้ เฉียบขาดจริงๆครับ จาก สัตวัฒน์โพเทพไปสุรัตน์ บอลเท้าสู่เท้า แล้วก็ยิงด้วยเท้า
เข้าเองเก็บอย่างเดียว
ตามเป็นหนึ่งสองครับจากหมายเลขสามสิบเอ็ดสิริชัยท่าแก้วครับ
เอาใหม่เอาใหม่ดีแล้ว
สวยงามมากของทั่วไทยสปอร์ตเริ่มแก้มาครับ ปรีชามั่นการดีครับคืนหลังไป จ่ายมาให้กับ สวุฒิครับมาที่กฤษณพงษ์มาน้อยครับกฤษณพงษ์ออกขวามาสุทธิพงษ์โพพยัคฆ์ สุทธิพงษ์เปลี่ยนออกซ้ายไป ให้สวุฒิครับสวุฒิเพชรรัตน์จากขวามาให้กับสุทธิพงษ์เบิ้ลแล้วว่าโอ้โหใจกว้าง ลงมาถึงสุรัตน์มงชงเองที่นี่ครับ เข้ามือสันติลงโพครับผู้สาวตัวคลองพิการยูไนเต็ด เข้ากลางให้กฤษณพงษ์จับไม่อยู่ครับลูกมาถึง อนุสรณ์อ้นชูครับชัยณรงค์เพลงสว่างเข้ากลางมาให้กับสิริชัยท่าแก้ว สุรัตน์สะสมพลิกไม่ได้ครับ สิริวุฒิ สิริชัยทับแก้วขึ้นหลังมาให้ประเสริฐเงินทองครับ ประเสริฐขึ้นหน้ามาได้เล่นสั้นๆมาที่อนุสรณ์อ้นชูเขาออกซ้ายมาให้กับชัยณรงค์เพลงสว่าง ชัยณรงค์เข้ากลางไป ให้อนุสรณ์อ้นชูครับกึ่งยิงกึ่งเปิด สันติ ปัดออกมาเข้าทางสุทธิพงษ์โพพยัคฆ์ เปิดมาลงนี้ถึงมือสันติพลาพลครับ เริ่มเกมใหม่ครับทั่วไทยสปอร์ตตามอยู่หนึ่งต่อสองครับรอบรองชนะเลิศ คู่ที่สองครับคลองพิไกรครับประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดสิริชัยทับแก้วครับสิริชัยรับบอลไปยิงมุมแคบอีกแล้ว โอ้โหคนเดิมที่เดิม แต่สกอร์เพิ่มมากกว่าเดิมกลายเป็นสองต่อสองแล้วครับ โอ้โหงานเข้าแล้วครับตอนนี้ โอ้โห
เอาใหม่ผมเอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไร
สองต่อสองครับเอาแล้วครับ รอบรองชนะเลิศ
เอาใหม่ใครเป็นไร เริ่มใหม่เริ่มใหม่ เอกไม่เป็นไรเอก
เริ่มเกมใหม่ครับ สมมติ
เสมออยู่
มาที่หมายเลขห้าครับ ธีรพงศ์พุทธเครือครับเปิดไกล ถึงไหมสมุทรเพชรรัตน์โอ้โหลูกนี้สิทธิพงศ์ดีดไม่ทันครับ สุรักษ์ข้อขวามาให้ สิริชัยท่องแก้วครับ สิริชัยยังเปิด ไม่ผ่าน ธีรพงศ์ครับอ้าวอนุสรณ์วันชูล็อกลงมาหนึ่งคนสองคน คนที่สามสุรักษ์ยิงโอ้โห ไม่ตรงกรอบครับ
เอ็กเอ็กจัดเกมลงเลย
โอเคสูสีครับ ของพิการยูไนเต็ดมาที่ปรีชามั่นการดีครับปรีชาให้สุทธิพงศ์ออกขวาเร็วมาให้กิตติพงศ์มาน้อยคืนมาให้สุทธิพงศ์ให้ปรีชายิงด้วยซ้ายแป๊กครับลูกนี้ประเสริฐเงินทองของทั่วไทยสปอร์ตดักไว้ได้ครับ โอ้โห เปิดมาแต่สุรักษ์สะหงไปได้ไหม ไม่ผ่านสุวุฒินะจ่ายซ้ายก้อย ออกไปครับ ยังสองต่อสองครับรอบรองชนะเลิศคู่ที่สอง ลูกทุ่มของทั่วไทยสปอร์ตครับ ไม่ผ่านธีรพงศ์
เอาใหม่ใหม่เฮ้ย
ผู้สินให้ทางฝั่งทั่วไทยสปอร์ตได้ทุ่มครับ
ไม่เป็นไรเวลาได้ก็ถึงปึ้งถึงปึ้ง
ลงไว้ไหนลงไว้
ชัยนรงค์เพ็งสว่างครับ ชัยนรงค์ทุ่มไป ให้กับสัตวประเทศ
ไปตามด้วย
ชัยนรงค์เอาบอลจ่ายรอดบอลขา ชัยนรงค์ทุ่มมาสัตวเบิ้ลคืนมาให้ชัยนรงค์เพ็งสว่าง สุรักษ์ก็ตามน้ำยังไม่ได้ครับ โดนจิ้มมาจังหวะโต้กลับจ่ายเร็วมาให้สุทธิพงศ์คืนแล้วครับ
คนเดียว
ไปได้ไหม สุทธิพงศ์
นั่งเลยเบิ้ลกัน
อ่า เป็นการฟาวผู้สินเป่า ดูจังหวะที่สองไม่ได้ครับไม่ได้เปรียบเลยย้อนกลับมาให้ รอบรองชนะเลิศคู่ที่สอง เสมอกันอยู่ครับสองต่อสองครึ่งเวลาแรก ของบิ๊กไก่สีเขียวโอ้โห โอ้โห โลกไม่คิด เข้า หมายเลขห้าครับ ธีรพงศ์พุทธเครือครับ ขึ้นนำอีกแล้วครับ มีกองหลังยืนบังผู้สาวโต มองไม่เห็น เรียบร้อยนำอีกแล้ว โอ้คู่นี้โอ้สกอร์ถล่มทลายแล้ว ครึ่งเดียวซัดไปห้าลูกครับ สิบหนึ่งไทย อ่า จังหวะไม่เป็นไรบอลมันลูกติดตาม เอ๊ะใจเย็น เขาขอโทษแล้วอ่า อ่า อ่าแล้วผู้ตัดสินปรีชาเกียรติเจริญกุลเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน ครึ่งแรกผลปรากฏว่ารอบรองชนะเลิศนี่คู่นี้ เสมอกันอยู่ครับสองประตูต่อสองคลองพิไกรยูไนเต็ดเสื้อสีเขียวกับทีมทั่วไทยสปอร์ตสีตองอ่อน พักสักครู่เดี๋ยวมาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ
ไอ้พวกนี้ไม่ชิงอีกแล้วเด็ก
ต่อจากคู่นี้นะครับ